อ่ามาดูรถครับผมเจอกันแล้ว สำหรับรุ่นโฟกัส อาการมันไม่มีแรงเหรอพี่นี่
คือ เหมือนเกียร์มันสับแต่มัน
อืม
ขับไป
มันไม่มีแรง
ใช่ใช่มันไม่มีแรงเลย
ครับเนาะสำหรับรถโฟกัสนะครับนี่ครับมารับรถให้ลูกค้า ลูกค้าบอกว่ารถไม่มีแรง กระตุกเลยเหรอพี่มัน
กระตุก แล้วก็ไม่มีแรง
อ๋อ กระตุกไม่มีแรง
เดินหน้าถอยหลังไม่มีแรง
ครับ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้มาสไลด์รถอีกแล้วตามเช่นเคยนะครับจัดให้ครับช่างจง ที่อู่ เจ ซี Modify Service ครับ นี่เดี๋ยวไปดูรถกันครับ นี่ครับรถมารอรับเรียบร้อยอ่ะไปดูกัน
ที่ติดโค้ง
อ่ามาดูรถครับผมเจอกันแล้ว สำหรับรุ่นโฟกัส อาการมันไม่มีแรงเหรอพี่นี่
คือเริ่มแรกอะมันมันเหมือนกระตุก
ครับ
พอขับไปสักพักเหมือนเหมือนความร้อนที่ที่ผมเคยถามเนี่ยความร้อนขึ้น
อ๋อ
ที่อะไรประมาณนี้
ความร้อนขึ้น
ใช่ใช่เหรอ
ครับ
ไม่ใช่หม้อน้ำมันเหมือน เหมือนเกียร์มันสับแต่มัน
อืม
ขับไป
มันไม่มีแรง
ใช่ใช่ไม่มีแรงเลย
ครับ
ถอยหลัง ก็ไม่มีแรงเดินหน้า
ครับ
รอสักพักหนึ่ง สตาร์ทไปอีกไปได้อีก
อ๋อครับผม
แต่ถ้าถ้าข้ามวันเนี่ย ไปได้สี่ห้ากิโลแล้วก็ดับแล้วแล้วก็คือไม่ดับแต่ไม่มีแรงไป
ครับ ไม่มีแรงเนาะสำหรับรถโฟกัสนะครับนี่ครับมารับรถให้ลูกค้า ลูกค้าบอกว่ารถไม่มีแรง อ่าเดี๋ยวเอาไปขึ้นสไลด์แล้วก็ไปเช็คกันดูที่อู่นะครับอ่า อ่ะนำรถไปขึ้นสไลด์นะครับ ไปตรวจเช็คดูที่อู่ เจ ซี ก็ลูกค้าได้ดู มาจากเพจนะครับนี่ครับ วันนี้มารับที่บางบัวทองนี่ครับลูกค้ายืนรออยู่ แหมรถสไลด์รออยู่ครับ อ่ะไปดูกันครับผมสำหรับอาการรถที่เสีย กับอาการเกียร์ไม่เดินไม่วิ่ง นี่ครับจัดให้ อีกหนึ่งคัน อ่า สำหรับ รถที่ไปอู่ไม่ได้นะครับเรียกใช้ทางเราก็ มาจัดให้ถึงที่หมาย ในรุ่น Focus เอ็ม เค สาม นะครับ หนึ่งจุดหก คันนี้กับอาการเกียร์ นี่ครับ กับอาการเกียร์มีปัญหานะครับช่างจงจัดให้ตามเช่นเคย อ่าไปดูกันที่อู่นะครับกับอาการคันนี้เรายกเกียร์ออกมาแล้วก้ามปูพวกนี้เราก็ตรวจสอบ ให้แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันติดอยู่ก้ามปูนี่ครับ ชุดคลัตช์เป็นคราบเขม่าดำๆออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็ ตัวแกนเกียร์หรือลูกปืนเกียร์ที่มันแตกนะครับนี่ครับ ถอดออกมา นี่นะ อ่ะ นี่ครับ มันแตกลูกปืนตัวนี้หายหายไปหมดเลย ตกลงไปในเกียร์ไม่น่าแหละที่มันเกิดอาการนะครับนี่ ครับแกนเพลาลูกปืนเพลากวงตัวนี้แตก นี่ครับกับสวัสดีครับวันนี้จะพารถคันนี้ไปลอง test กันนะครับ ก็ส่งงานเกียร์กับรถคันนี้ที่ยกเข้ามานะครับโฟกัส หนึ่งจุดหก เดี๋ยวไปดูไปชมกันนะครับนำรถไป test กันครับอ่ะไปกันครับอ่ะสวัสดีครับกับงานแก้ไขอาการเกียร์นะครับสำหรับคันนี้โฟกัสที่ไปยกมาจากบางบัวทองเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดก้ามปูลูกปืนไปแล้วก็มาลองรถครับมาลองรถกับลูกค้าก็มีอาการนิ่งแล้วนะตอนนี้ก็อาการที่ทำไปก็น่าจะจบ
ดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ดีขึ้นกว่าเดิม
อ่าดีขึ้นกว่าเดิมก็ตอนมาทีแรกนี้มันกระตุกเลยเหรอพี่มัน
กระตุกแล้วก็ไม่มีแรง
อ๋อ กระตุกไม่มีแรง
เดินหน้าถอยหลังไม่มีแรง
ครับนี่ครับอ่า
ดีขึ้น smooth ขึ้น
อันนี้เกียร์นิ่งไหมพี่จากที่ทำไปนั่งดู
หลังจาก นิ่งนิ่งนิ่งกว่าเดิม
นิ่งนอนเลยเนาะ
smooth ขึ้นนิ่งขึ้นไม่มีกระตุก
ครับ ครับนี่ครับรถโฟกัส หนึ่งจุดหก นะก็ถ้าอาการที่เสียนำรถมาเช็คที่อู่ได้เลยนะอ่าวันนี้ก็ส่งงานจบไปอีกหนึ่งคันกับอาการมาทีแรกไม่วิ่งเลยขึ้นสไลด์มา
ไม่ได้เลย
ครับอันนี้ก่อนนั้นพี่ไปเช็คที่ศูนย์มาแล้วเนาะ
กลับไม่ได้ ใช่เช็คที่ศูนย์มาแล้ว
เช็คที่ศูนย์มาแล้วศูนย์ประเมินยกเซตเลยใช่ไหม
ศูนย์ฟอร์ด ใช่ยกเซตเลย
<laughs> ยกเซตมันจะแพง
แต่ราคาโอ้
ครับราคา
คุณนอนไม่หลับเลย
<laughs> ราคาแรงเลย
เออราคาคือเอา
ครับ
มาคือวินิจฉัยถูกโรคมันก็
ครับก็ save ไปได้เยอะ
คนไข้ก็หายเร็ว
<laughs> ครับอันนี้ผมก็ดูให้เป็นตามจุดเนาะไม่เปลี่ยนเป็นยกเซตนะครับ
จบ ใช่ใช่
กับอาการที่เน้นประหยัดแล้วก็เน้นไปเป็นตัวตัวไปนี่ครับกับรถที่เสียก็ฝากไว้ด้วยครับที่ใครท่านไหนที่หาอู่หรือว่าจะนำรถมาเช็คมามาดูกันนะครับนี่ครับอ่าประมาณนี้ครับคันนี้ก็ส่งงานจบเรียบร้อยครับผมรับประกันกันไปเลยครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมครับ
เยี่ยม